ก็ขอกราบสวัสดีคนดู ทุกท่านนะครับผมที่ยังดู Don't Starve อยู่นะครับผมก็ วันนี้เข้าวันที่ 77 แล้วนะครับ ก็ กลับเข้ามาสู่หน้าหนาวเหมือนเดิมนะ ผมน่าจะไปตั้ง ค่าอะไรบางอย่างผิดพลาดนะครับผม ไปตั้งค่าแมปนั่นแหละผิดพลาด มันก็เลยกลับเข้ามาหน้าหนาวนะครับ ตามปกติตอนนี้จะเป็นหน้าร้อนนะ ตอนนี้จะเป็นหน้าร้อน เดี๋ยวผมดูก่อน จะไปทำอะไรดี อาจจะไม่ถึง100วันนะ อาจจะไปเล่นภาคเรือก่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ เนี่ยแหละ เล่นไปไม่มีอะไรให้ทำแล้ว มีคนขอเข้ามานะครับผมว่า สอนเอาชีวิตรอดหน้าร้อนหน่อย ปกติหน้านี้มันจะเป็นหน้าร้อนนะ ถ้า เราไม่ไปตั้งค่า แมปมันผิดนะครับ อันนี้ผม ตั้งค่าผิดนะครับ มันก็เลยออกมาเป็น แบบนี้นะครับ กลับเข้ามาหน้าหนาวเหมือนเดิมนะครับผม ก็ หน้าร้อนนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ เราต้องเรียงฤดูกาลก่อนนะครับผม ฤดูกาลแรกจะเป็นฤดู ใบไม้ผลินะครับ พอใบไม้ผลิเสร็จนะครับ มันก็จะเข้าหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมทำอาหารก่อนแป๊บนึง มืดละ เนื้อนี่ก็จะเน่าแล้ว อันนี้เป็น แลนเทิร์น พอฤดูใบไม้ผลินะครับ แล้วมันก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ แล้วก็เข้าหน้าหนาว สำคัญเลยนะครับ ที่เราจะเอาชีวิตรอดในหน้าร้อนนะครับ คือมันจะเข้าหน้าหนาวก่อนใช่ไหม แล้วก็มันจะมีนี่น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งจะเกิดนะครับ ในหน้าหนาวนะครับ เราก็ไปขุดออกมาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจะไม่ละลายนะครับ มันละลายแหละ แต่มันยากมากนะครับ นานมากกว่ามันจะละลายนะครับ นี่ผมก็ขุดมาไว้ หลังจากนั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณ สร้างเครื่องป้องกันฐานตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันมืดนะครับ เดี๋ยวขอนอนก่อน หิมะเริ่มตกแล้ว ให้คุณสร้างเครื่องป้องกันฐานนะครับ นี่ ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับผม มันจะเป็นเครื่องดับไฟในฐานนะครับ เวลาในบ้านเราอ่ะ เนี่ย ในเขตบ้านเราเนี่ย มันมีจุดที่ว่า ไฟมันจะไหม้ในหน้าร้อนนะครับ ไอ้เครื่องเนี้ย มันจะช่วยดับได้นะครับผม ใช้น้ำแข็งครับนะครับ นะ บอกเลยว่าน้ำแข็งสำคัญมากนะครับ พอหน้าหนาวแล้วต้องรีบไปขุดนะ ขุดมาไว้ นี่ผมสร้างไว้หลายเครื่องเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมวกน้ำแข็งนะครับ นี่ ใช้เอาชีวิตรอดใน หน้าร้อนได้นะครับผม หมวกน้ำแข็ง เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวมาใส่ให้ดู นะนี่ ลดความร้อนได้นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ ความชื้นในร่างกายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับสังเกตมุมขวาบนนะครับผมนะมันจะเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับนั่นแหละ ถ้าตัวเราเปียกก็ค่าสติมันก็จะลดลงนะครับ ทำให้ตัวละครเป็นบ้านะครับเห็นวิญญาณนะ ตามนั้นแหละ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือหิน thermal stone นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ตรงนี้ไม่มี มันคือหินอุณหภูมินะครับ ไม่มีว่ะ เดี๋ยวผมหาก่อน มันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่นะครับหิน thermal stone เป็นหินอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวผมคาบมาให้ดู นี่ ถ้าเป็นหน้าหนาวใช่ปะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ถ้าเป็นหน้าหนาวใช่ปะเราก็จะเอาหิน อุณหภูมินะครับ มาวางไว้นะครับใกล้ๆกับเตา แล้วเราก็ จุดนะครับ นะ เราก็รอให้หินมันร้อนนะครับ รอ นะหินเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สังเกตดูสีมันดีๆนะครับ อันนี้คือร้อนแค่นิดเดียวนะครับ นะยังเป็นสีเหลืองอยู่ ถ้ามันร้อนจัดมันจะเป็นสีส้มนะครับ ต้องรอให้มันเป็นสีส้มก่อน นี่เป็นสีส้มละ นี่ก็คือร้อนจัดนะครับอันนี้ก็คือ พกไว้ในหน้าหนาวนะครับ ส่วนหน้าร้อนทำยังไง นะคุณต้องมีเตานี่นะครับ เป็นเตาสำหรับไฟเย็นนะครับ ไฟเย็นจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ ส่วนในหิน ไนนะครับได้มาจากไหนก็ได้มาจากการขุดก้อนหินปกตินะครับนี่ก้อนอย่างเงี้ย มันจะ drop ให้นะครับแล้วก็เอามา craft เตาไฟเย็นนะครับผม นี่เตาไฟเย็นคลายร้อนได้นะครับ หินก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะเอาหินมาวางไว้นะครับ ให้หินมันเย็นนะครับหลังจากนั้นก็เอาติดกระเป๋าไปนะครับ หรือไม่ก็เอาหินไปแช่ในตู้เย็นได้นะครับ นี่ นะแช่ได้นะครับ พอหินเย็นก็เอาออกมาใส่ไว้ในตัวนะครับ กันร้อนได้นะครับอันนั้นในกรณีหน้าร้อนนะครับนะ ในหน้าหนาวก็ทำ สลับกันนะครับนี่ วางไว้กับไฟ แค่นี้นะครับผม มีอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมจะบอกนะครับก็คือการจบเนื้อเรื่องนะครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับว่า ผมไม่อยากจะจบเนื้อเรื่องหรอกเพราะว่า มันไม่เชิงว่าเราจบนะครับ นะผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับผม การเราเข้าประตูตรงนี้ไปนะครับ มันจะกลายเป็นโหมด Adventure นะครับ เป็นโหมดยากนะครับ เราต้องไปถือเสาสัญญาณนะครับตามหาของ แล้วก็เอาไปใส่แท่นนะครับสร้างแท่น เป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่จะพาไปหาแม็กเวลนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปจากในเน็ตมาให้ดูนะครับผม พอเราเล่นครบทุกฤดูกาลนะครับเราจะ ถูกดูดเข้าไปที่แม็กเวลเขาอยู่นะครับผมนะ แม็กเวลก็คือคนที่มันทำให้เรามาที่นี่แหละนะครับ มาติดอยู่ในโลกนี้นะครับ นะพอเราไปช่วยแม็กเวลเสร็จใช่ป่ะ เราก็จะได้ตัวละคร แม็กเวลออกมาเล่นนะครับผม แล้วไอ ตัวละครที่เราเล่นเนี่ยไอเจ้าวิลสันเนี่ยก็จะกลับไปติดอยู่ในเก้าอี้แทนแม็กเวลนะครับผมโดนจองจำ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ผมจะไม่จบเนื้อเรื่องนะครับผม เพราะว่าใครที่รู้เนื้อเรื่อง Don't Starve นะครับผมก็จะรู้ว่า แม็กเวลนะครับเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดนะครับนะมันเป็นเรื่องของเขานะครับที่เขาจะรับในสิ่งที่เขาทำนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครอื่นนะครับดังนั้น นะผมก็จะไม่ไปจบนะครับเพราะว่าการจบในเรื่องนะครับเหมือนเราเอาตัวละครเราเนี่ยไปติดอยู่ในการจองจำนะครับแทนแม็กเวลนะครับนะซึ่งมันไม่ใช่โครงการอะไรของเรานะครับผม ไม่ใช่ว่าผมเล่นจบไม่ได้นะก็คือ ผมเคยเล่นนะครับโหมด Adventure นะครับเคยเล่นจบไปแล้วด้วยนะครับผม แต่มันจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับหลาย part มากเพราะว่าเราต้องไปตามหาของอีกนะครับ map ก็ใหญ่นะครับทั้ง map เลยเล่นยากด้วยนะครับ แล้วแต่มันจะสุ่มให้นะครับ แล้วเราก็ต้องไปเล่นครบทุกฤดูอีกนะครับกว่าจะไปหาแม็กเวลได้นะครับคือมันจะหลาย part และนานมากๆนะครับ part ไอภาคเรือนะครับคิดว่าคงจะไม่ได้ทำนะครับถ้าเราไปเล่น Adventure นะครับ ก็ จะจบภาคปกตินะครับ100วันแล้วก็ไปทำภาคเรือเลยนะครับ ตัวละครนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมเอาภาพจากในเน็ตมาให้ดูนะครับ จะได้หายสงสัยนะครับผม ส่วนภาคเรือนะครับผมตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่า คือทางผู้พัฒนาครับเขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนับสนุนเขาแล้วนะครับนะ แต่ ภาคปกติที่ผมซื้อนะ ซื้อมา175นะครับไม่ได้โหลดเถื่อนส่วนภาคเรือจะโหลดเถื่อนนะครับ ก็ บอกกันตรงๆนี่แหละนะครับว่าจะโหลดเถื่อนแล้วก็จะสอนโหลดด้วย ถ้าผู้พัฒนาเขายังทำต่อนะครับผมก็ กล้าพูดได้เต็มปากว่าจะซื้ออย่างแน่นอนนะครับแต่เขาเลิกทำไปแล้วนะครับภาคใหม่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ในมือถือก็คือภาค New Home นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะครับเคยเห็นแค่ trailer เฉยๆนะครับเขาเกริ่นๆไว้ ไอหิน thermal เนี่ยวางอยู่พื้นเนี่ยระวังตัวตุ่นมันมากินนะนี่ มันจะมาขโมยนะครับ ไม่ได้กินหรอก ส่วนเนื้อที่มันใกล้เน่านะครับนี่มันเป็นสีส้มแล้วก็เอามาแปรรูปนะครับ ถ้าไม่แปรรูปก็เอาไปแขวนนะครับ แขวนไว้กับเสาตากแห้งนะครับแต่ มันจะแห้งช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะ แวะมาให้ข้อมูลกันนิดหน่อยนะครับก่อนจะลาในซีรีส์100วันนะครับ นะใครที่ยัง เล่นอยู่ไม่ว่าฤดูกาลไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับผม นะส่วนใครจะตามมาภาคเรือก็ตามมาได้นะครับ มีทริคให้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทำอาหารก่อน แล้วก็ เดี๋ยวคงต้องได้สู้กับบอสกวางตาเดียวอีกเช่นเคยนะครับคือเราฆ่ามันมาแล้วแหละรอบหนึ่งนะครับ ในประมาณ part 3 part 4มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเรานอนก่อนเพื่อเร่งวันนะครับ หมูนี่เราเอาหมวกไปใส่ให้เขาได้นะ ใส่ได้เฉพาะหมวกนะครับเสื้อเกราะใส่ให้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นเสื้อกันหนาวอยู่นะครับ หนวดบิลสันนี่ย้ำว่าอย่าเพิ่งโกนนะครับให้โกนทิ้งหน้าร้อนนะเพราะว่าหน้าหนาวนี่ มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือ มันจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับยิ่งยาวยิ่งดีในหน้าหนาวนะครับ ส่วนหมวกก็ผมแนะนำเป็น หมวกของวัวนะครับ หมวก beefalo hat นี่นะครับ ใช้เขาของมันแล้วก็ขน8อันนะครับ นะ ช่วยให้ไม่หนาวได้ถึงแม้เราจะไม่พกหินนะครับ ย้ำว่าถึงเราจะไม่พกหินนะครับนะ อุ้ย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  วัวเขาติดสัตว์นะครับ ตูดเขามันเป็นสีแดงนะ ลืมดูครับเดินไปโดนขวิดเลยเมื่อกี้ ขวิดหมู โอ้ย เวรกรรมแล้ว อุตส่าห์ขังไว้ดีๆ ผมคิดว่าเดี๋ยวมันคงกลับไปที่เดิมแหละ ดูดิ เวรกรรม ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมมีอยู่มั้ง มีหรือเปล่าวะ เฮ้ยหมูอย่าล่อมาดิ เขาเคยอยู่ตรงไหนเขาก็คงจะกลับไปที่เดิมเลยนะครับ เฮ้ยไม่กลับว่ะ เวรกรรมแล้ว <laughs> เวรกรรมแล้วคนดู เออช่างมันเถอะ อย่าไปใกล้เขาก็พอ เดี๋ยวเรียกก่อน ไม่รู้ว่าเรียกได้หรือเปล่า เรียกได้ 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 เรียกเขากลับมาก่อน เออ อย่างนี้ดิ ระวังเขาขวิดนะครับ เพราะว่าเขายังติดสัตว์อยู่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ดุจริงๆ เดี๋ยวเราเริ่มหนาวแล้วกลับเข้าบ้านก่อน โอ้โห ตอนนี้ตัวเราหนาวมากนะครับ โอ้ยหนาวจะตายแล้ว เขาหายยังอะ ยังไม่หายติดสัตว์นะครับ ก็ ระวังตัวไว้หน่อยนิดนึงนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าคอกมันขังอยู่นะครับ คอกมันขังไม่อยู่นะ เชสเตอร์ผมน่าจะตายแล้วแหละ เห็นมันกวิดอยู่เมื่อกี้นี่ มันกวิดเชสเตอร์นะครับ เออ โดนไล่กวิดเฉย เลือดลดนะครับ หนาว เราจะไปกลัวตายครับ เราเกิดได้เรื่อยๆครับ ผมเล่นโหมดสบายนะ เกิดได้เรื่อยๆ แล้วเขาเดินตามผมทำไมวะ <laughs> โดนไล่ควิด เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไม่ถึง100วันนะ เดี๋ยวอาจจะทำ part หน้าเลยนะครับ ภาคเรือ ก็ คอยดูแล้วกันนะครับ เฮ้ย ช้างก็มีไม่ขวิดช้างหรอ <laughs> นะ part นี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับผม คนที่ไม่เคยเล่นหรือเล่นยังไม่ชำนาญก็ มันจะมีอะไรให้สนุกเยอะแยะนะครับ มีอะไรให้ทำ เยอะแยะมากมายนะครับ สนุกสนุกทั้งนั้นนะครับ แต่คนที่เคยแบบ เล่นมานานหรือเล่นจนชำนาญแล้ว มันจะดูแบบปกติไปเลยนะครับ แล้วเขาขวิดอะไรอยู่วะนะ ขวิดกันด้วย โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อาจจะเป็น part หน้าเลยก็ได้นะครับ ภาคเรือ รอดูกันนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามาดูนะครับผม ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวดูกันว่า จะเป็นภาคเรือเลยหรือเปล่านะครับ โอ้ยโดนไล่ ไปละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ